นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติวัตวาอปรัมปินิทานังอาหารันติติ วารานี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องพิมพาขมานิพพานในการที่สิบสืบต่อไป โดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่าเมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีเจ้ากราบทูลชนี้แล้ว จึงนำซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลสมเด็จพระพุทธเจ้าอีกเล่าว่า พันเตโลกสิริภควาข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงาม ผู้เป็นสิริแก่โลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า ธรรมทัสสีกาเล ในเมื่อครั้งศาสนาพระพุทธธรรมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตวังอันว่าพระพุทธองค์ครั้งนั้นก็ได้เสวยพระชาติเป็นสามเณร นันทสามเณโรนามะได้ชื่อว่านันทสามเณร อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี ครั้งนั้นก็ได้เป็นธิดาแห่งพระยา ธรรมากุมารีนามะชื่อว่าพระนางธรรมากุมารี เอกังสมยังอยู่มาในสมัยวันหนึ่ง เป็นเทศกาลวันถวายพระกฐิน ครั้งนั้นนางธรรมากุมารีนี้ก็ถวายกฐิน แล้วนั่งอยู่ในท่ามกลางแห่งคนทั้งหลาย วันนั้นเจ้านันทสามเณรเห็นนางธรรมากุมารี ก็มีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่นักหนา ก็ถือเอาซึ่งข้อมือแห่งนางธรรมากุมารีในการครั้งนั้น คนทั้งหลายทั้งปวงเห็นสามเณรก็ทำอาการดังนั้นก็ชวนกันติเตียนนินทา ว่ากล่าวนานับประการส่วนนางธรรมากุมารี ได้ยินซึ่งถ้อยคำแห่งคนทั้งหลาย นินทาว่ากล่าวเช่นนี้ก็ตกพระทัย ครั้นจะเข้ามาสู่ปรางปราสาทก็ให้มีจิตคิดกลัวพระราชอาญาแห่งพระราชบิดา นางจึงได้หนีจากพระนครครั้งนั้น เจ้าสามเณรรู้ว่านางธรรมากุมารีหนีออกจากพระนครไปแล้ว ก็สึกออกจากสามเณรเป็นฆราวาสก็อยู่ร่วมรักสมัครสังวาสด้วยกัน กับนางธรรมากุมารีประมาณได้ปีหนึ่ง ครั้นเวลาล่วงหนึ่งปีไปแล้วเจ้าสามเณรนั้นก็กลับเข้าบวชอีกเล่า ส่วนนางธรรมากุมารีก็ทำเลสอุบายแยบคายตามมารยาแห่งสตรีต่างๆสำแดงแก่เจ้าสามเณรนั้น แล้วเจ้าสามเณรก็สึกออกจากสามเณรเป็นฆราวาสอยู่ได้เจ็ดวันอีกเล่า ครั้นล่วงเข้าแปดวัน ทีนั้น เจ้าสามเณรก็กลับบวชเป็นภิกษุภาวะในการครั้งนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงาม ผู้เป็นสิริแก่โลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า โทษอันข้าพระพุทธเจ้าได้กระทำอุบายให้พระองค์สึกออกเป็นฆราวาส โทษอันนี้ก็เพิ่งมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพา บัดนี้พิมพาจะถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคน ของสมเด็จพระบรมครูเจ้าเข้าสู่พระนิพพานแล้ว พระมตะพันเตขอพระองค์ทรงอดโทษอันนี้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปีนิทานังอาหารติ เมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีเจ้ากราบทูลจะนี้แล้ว อาหารติ จึงนำมาซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธองค์เจ้าอีกเล่าว่า พันเตโลกปิตาภควา ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณแก่โลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า เรวตะพุทธสกาเลในเมื่อครั้งศาสนาพระเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตวัมปิแม้อันว่าพระพุทธองค์ได้เสวยพระชาติเป็นมานพได้ชื่อว่าอติทุกขมานพ อาหันจะอติทุกขีนามกุมารีข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ ก็ได้ชื่อว่าอติทุกขีกุมารี ก็ได้ร่วมรักสมัครสังวาสเป็นสามีภรรยากันในการครั้งนั้น อยู่มาในสมัยหนึ่ง เจ้าบ้านทั้งปวงชักชวนกันจะถวายบิณฑบาตแด่สมเด็จพระพุทธเจ้ากับทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ก็ไปอาราธนาสมเด็จพระมหากรุณาธิคุณเจ้ากับทั้งพระสาวกทั้งปวง แล้วจึงจัดแจงแบ่งกันเลี้ยงพระสงฆ์เรือนละองค์ละองค์ ส่วนว่าอติทุกขมานพก็ไปรับสลากอันจะเลี้ยงพระสงฆ์องค์หนึ่งด้วย เป็นบุญญาลาภแห่งอติทุกขมานพนั่นนักหนา ก็ได้สลากอันเป็นจำเพาะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยินดียิ่งนักหนาจึงมาคิดว่า อาตมะจะกระทำอย่างไรจึงจะได้อาหารมาถวายแก่สมเด็จพระพุทธเจ้า อาตมะนี้ก็ยากจนยิ่งนัก อย่าเลยอาตมะจะไปขายตัวเอาทรัพย์มาซื้อสิ่งของทั้งปวงเถิด คิดดังนี้แล้วเจ้าอติทุกขมานพจึงไปขายตัวแก่เพื่อนบ้าน ได้ทรัพย์มา เจ็ดกษาปแล้วก็มาซื้อข้าวปลาอาหารเครื่องกัปปิยะจังหันของฉันทั้งปวงแล้วก็มาหุงต้มแกงด้วยประณีตบรรจง เจตนาจะถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นเวลาเช้าชาวบ้านทั้งปวงกับทั้งเจ้าอติทุกขมานพก็ออกไปรับบาตรพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวง สุตวาสมเด็จพระเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสวัสดิภาพเป็นอันงาม ก็ทรงส่งบาตรของพระองค์ให้แก่อติทุกขมานพในการครั้งนั้น ชนทั้งหลายทั้งปวงขั้นเห็นอติทุกขมานพรับบาตรของสมเด็จพระพุทธเจ้าดังนั้น ต่างคนต่างก็พากันโกรธแก่อติทุกขมานพชวนกันติเตียนนินทาว่ากล่าวต่างๆนานา พระควา องค์สมเด็จพระเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ทรงแจ้งพระพุทธเถรดังนั้นแล้วก็ตรัสถามว่าดูกรอุบาสกทั้งปวง ท่านทั้งหลายอย่าพึงโกรธแก่อติทุกขมานพเลยในเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้ากระทำภัตกิจเสร็จแล้ว จึงพร้อมกับพระสงฆ์ทั้งปวงผู้เป็นสาวก จึงทรงแย้มพระบวรโอษฐ์มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าดูกรอุบาสกทั้งปวง อย่าพึงน้อยเนื้อต่ำใจเราเลยตถาคตนี้ให้บาทแก่อติทุกขมานพ อันอติทุกขมานพคนนี้จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตกาลเป็นเที่ยงแท้ยิ่งนักหนา วันนั้นนางอติทุกขิกุมารีผู้เป็นภรรยานางได้ฟังพระพุทธฎีกาสมเด็จพระพุทธเจ้าตรัสทำนายว่า สามีของอาตมะจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าดังนั้น นางจึงตัดซึ่งเกศาออกกระทำสักการะบูชาสมเด็จพระพุทธเจ้า แล้วนางจึงตั้งปณิธานปรารถนาจำเพาะพระพักตร์สมเด็จพระพุทธเจ้าว่า อันว่าสามีของข้าพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการใดๆขอให้ ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นพระอรหันตเถรีภิกษุณีในสำนักแห่งสามีของ ข้าพระพุทธเจ้าในการนั่นๆเถิดนางอติทุกขีกุมารีผู้เป็นภรรยา ตั้งปณิธานปรารถนาด้วยความโสมนัสยินดีฉะนี้ก็มีในการครั้งนั้น ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระสวัสดิภาพเป็นอันงามผู้ที่เป็นที่พึ่งแก่โลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า แต่บุพชาติ ข้าพระพุทธเจ้าก็ได้บำเพ็ญทานบารมีกับด้วยพระองค์ตั้งแต่นี้ไปก็จะไม่ได้บำเพ็ญทานบารมีกับด้วยพระองค์อีกแล้ว แต่บุพชาติก่อนเมื่อยังท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร จะได้ขาดวิสาสะคุ้นเคยกับพระองค์ก็หาไม่ได้บัดนี้จะขาดวิสาสะคุ้นเคยกับพระองค์แล้ว ด้วยว่าพิมพานี้จะขอถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคนทั้งคู่ของสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้า เข้าสู่พระนิพพานแล้วโทษอันใดอันหนึ่ง พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ก็ดีขมัตถพันเตขอพระองค์จงอดโทษนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปินิทานังอาหารันติ เมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีกราบทูลฉะนี้แล้ว จึงนำมาซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธเจ้าอีกเล่าว่า พันเต มหากรุณิโกภควาข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงาม ผู้ประกอบไปด้วยพระมหากรุณาพระพุทธเจ้าข้า อภินันทพุทธสกาเลในเมื่อครั้งศาสนาพระพุทธเจ้าอันทรงพระนามชื่อว่า อภินันทสัมมาสัมพุทธเจ้าตวัมปิกินรราชาครั้งนั้นพระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพญากินระ อหังปณะกินรีเทวีข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ ก็ได้เป็นนางกินรีได้เป็นสามีภรรยากันในการครั้งนั้น อยู่มาสมัยครั้งหนึ่ง ฝ่ายพญากินระและนางกินรีทั้งสองนั้นแต่ปางก่อนเคยพากันไปเที่ยวเล่นบนจอมเขาบ้าง เที่ยวไปชมป่าไม้บ้างบางทีก็พากันไปเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำบ้าง เที่ยวเล่นเป็นที่สนุกสำราญนี้ทุกวันทุกวันอยู่มาในสมัยการวันหนึ่ง พญากินระกับนางกินรี ทั้งสองได้พากันไปเที่ยวเล่นที่ริมฝั่งน้ำจึงเที่ยวเก็บเอาบุปผาชาติดอกไม้มาปูลาดเหนือหาดทรายได้มากแล้ว ก็ชวนกันนอนเหนือดอกไม้เมื่อนอนอยู่บนเหนือกองดอกไม้นั้นก็บังเกิดความสุขสบายแล้วพากันหลับไปในสถานที่นั้น ครั้งนั้นอันว่าน้ำก็ไหลขึ้นมาเป็นอันมากกินระทั้งสองนั้นก็ตกใจ เหตุว่าน้ำท่วมขึ้นมาวันนั้นก็พากันวิ่งหนี ขึ้นอยู่ยอดเขาลูกหนึ่ง อยู่บนยอดเขานั้นตราบเท่าจนรุ่งสว่างขึ้นมาในที่นั้นขั้นอยู่มาในราตรีวันหนึ่งเล่ากินระทั้งสองก็พากันไปนอนเล่นแทบฝั่งแม่น้ำนั้นอีก จึงเที่ยวเก็บดอกไม้มาเรียงรายลงเหนือทรายอ่อนๆแล้วก็นอนอยู่ในสถานที่นั้น ครั้งนั้นเป็นเพลาน้ำขึ้น น้ำก็ไหลขึ้นมาเป็นอันมาก ท่วมขึ้นมาถึงที่กินระทั้งสองนอนอยู่ฝ่ายกินระทั้งสองก็ตกใจตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวภัยแห่งน้ำนั้นก็พากันว่ายน้ำหนี ทีนั้นต่างคนต่างก็วิ่งหนีไปจนขึ้นเขาขึ้นเนินได้แล้ว กินระทั้งสองก็เที่ยวหากัน มิได้พบได้เห็นกันต่างคนต่างก็ปารบร้องไห้กัน ตราบเท่าจนรุ่งราตรีก็มีในการนั้นขั้นเวลารุ่งเช้าก็มาเที่ยวหากันขั้นพบกันเข้าแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้ต่อกัน ด้วยความสิเนหาอาลัยแก่กันและกันนี่หนักหนามาดว่าจากกันเพียงราตรีหนึ่งเท่านั้นปานประหนึ่งว่าจากกันได้ถึงเจ็ดปีก็เหมือนกัน พันเตภควาข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระพุทธเจ้าข้า ปุเพปิสมานะสุขะทุกขำหา แต่ก่อนข้าพระพุทธเจ้ากับพระองค์ก็เคยได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา พระองค์ได้ทุกข์ข้าพระพุทธเจ้าก็ได้ทุกข์ด้วย พระองค์ได้ความสุข ข้าพระพุทธเจ้าก็ได้ความสุขเหมือนกับพระองค์ อันหนึ่งเล่า แต่ก่อนจะได้ขาดวิสาสะคุ้นเคยกันกับพระองค์ก็หามิได้ บัดนี้จะขาดวิสาสะกับพระองค์แล้ว โทษอันใดอันหนึ่ง พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้มีชื่อว่าพิมพานี้ก็ดี บัดนี้พิมพาจะกราบถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคนทั้งคู่ของสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าเข้าสู่นิพพานแล้ว กามถะพันเตขอพระองค์จงอดโทษแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปีนิทานังอาหารันติ เมื่อสมเด็จพระนางพิมพายโสธราเถรีภิกขุณีเจ้ากราบทูลจะนี้แล้วจึงนำซึ่งนิทานอันอื่น มากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธเจ้าอีกเล่าว่า พันเต สุขตะภควาข้าแต่พระศรีสุคตทศพลญาณ ผู้มีบุญญาราศีอันประเสริฐพระพุทธเจ้าข้า มหาปัญญาพุทธศากาเลในการเมื่อครั้งศาสนาสมเด็จพระปัญญาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตวังอันว่าพระองค์ครั้งนั้น ก็ได้เสวยพระชาติเป็นพระยา จักกวักราชคือพระยานกจักรพราก ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ก็ได้ชื่อว่าจักรวักกีคือนางนกจักรพราก ก็ได้เป็นสามีภริยากันในการครั้งนั้นอยู่มาในสมัยวันหนึ่ง นางนกก็ได้บังเกิดอยากกินซึ่งปลานั้นยิ่งนักหนา ครั้งนั้นพญานกจักรวักราช รู้อัธยาศัยแห่งนางนกผู้เป็นภริยาว่า อยากกินปลาเป็นกำลัง อุตสาเซซังไปแสวงหาปลา เพื่อว่าจะเอามาให้แก่ภรรยาของอาตมะนั้น อยู่มาในสมัยครั้งนั้นยังมีพระสาวกแห่งสมเด็จพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ถือลุกขมูลมาสังวัตยายพระอภิธรรมอยู่ภายใต้ต้นไม้ในราวป่าอันนั้น ครั้งนั้นพญานกจักรวกราช ได้ทัศนาการเห็นสาวกของสมเด็จพระพุทธเจ้าแล้ว ก็เข้าไปแทบใกล้พระสาวกเจ้า ซึ่งนั่งสังวัตยายพระอภิธรรมนั้น ไพเราะนิกระไร เพราะจับอกจับใจของอาตมะก็บังเกิดโสมนัสยินดีแล้วรักษาศีลไว้ไม่ให้ทำลายซึ่งชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลาย ตราบเท่าจนอายุขัยของอาตมะในการข้างนั้น ท่านอยู่มาได้เจ็ดวันพญานก จักวกราชก็กระทำการกิริยาตาย แล้วได้ขึ้นไปบังเกิดในสักคาลัยเทวโลกในการข้างนั้น ส่วนนางนกจักรวัคกี ผู้เป็นภรรยาข้าเห็นสามีกระทำการกิริยาตายแล้ว ก็ประกอบไปด้วยความโศกโศกาอาดูรภูนทเวศมากมายยิ่งนักหนา อันว่า อันว่าพญานกจักรวกราชอันจุติจากอาตมะไปเป็นเทพบุตรอยู่ในชั้นดาวดึงสเทวโลกโน้น ก็แวดล้อมไปด้วยบริวารแล้วก็เสด็จลงมาเฝ้า ซึ่งกเลวลากซากอสุภะของอาตมะในการครั้งนั้น อันว่านางนกจักรวกีนั้น ท่านเห็นเทพบุตรลงมาเผาซึ่งกเลวลากซากอสุภะสามี ของตนดังนั้นจึงถามว่า ข้าแต่ท่าน พระองค์มีชื่อว่าอย่างไร เหตุไฉนจึงมาเผาซึ่งกเลวลากซากอสุภะแห่งสามีของข้า อาตมะนี้หรือใช่อื่นไกลก็หามิได้ คือพญานกจักรวกราชอันเป็นสามีของเจ้า ที่กระทำการกิริยาตายนั้นบัดนี้อาตมะได้ขึ้นไปเกิดเป็นเทพบุตร อยู่ในชั้นดาวดึงสเทวโลกโน้น แล้วเราจะพาเจ้าขึ้นไปเชยชมสมบัติอันเป็นทิพย์ด้วยกัน ครั้นว่าดังนั้นแล้วเทพบุตรนั้น เมื่อจะแสดงวิมานในชั้นดาวดึงสเทวโลกให้เห็นปรากฏแก่ตา ของนางนกผู้เป็นภรรยาของอาตมะ ในการครั้งนั้น จึงยังนางนกจักรวกีให้ตั้งอยู่ในวิมานแล้วก็พากันขึ้นไปยังชั้นดาวดึงสเทวโลกก็มีการครั้งนั้น จักรวกีปิแม้ อันนางนกจักรวกีเมื่อได้เห็นพิภพดาวดึงส์แล้วครั้งนั้น นิวัตติตวาครั้นกลับลงมา นางนั้นอุตสาหรักษาศีลมิได้ทำลายชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลาย ตราบเท่าจนสิ้นอายุขัยของอาตมะในการครั้งนั้น ส่วนนาง นกจักรวกีขั้นจุติจากชาติเป็นนกนั่นแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในสำนักแห่งสามีของอาตมะ อันปรากฏมีอยู่ในชั้นดาวดึงสเทวโลกก็มีในการครั้งนั้น พันเตสุขตะภควาข้าแต่พระสุคตทศพลญาณสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้า มัจฉังปริเยสนังโทโสโทษอันพระองค์ต้องไปเที่ยวแสวงหามัจฉาลำบากพระองค์ในครั้งนั้น ก็เพราะเหตุแห่งข้าพระพุทธเจ้าโทษอันนั้นก็พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้ายิ่งนักหนาบัดนี้พิมพาจะถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคนทั้งคู่ของสมเด็จพระบรมโลกูเจ้าเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ขมทาพันเตขอพระองค์จงอดซึ่งโทษทั้งปวงแก่ข้าพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิดอิติวัตวาอปรัมปีนิทานังอาหารันติเมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณี กราบทูลจะนี้แล้วจึงนำซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธเจ้าอีกเล่าว่า พันเตสัพพัญญูข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงสัพพัญญุตญาณ ผู้ตรัสรู้ซึ่งญาณธรรมทั้งปวงพระพุทธเจ้าข้าเลวตะพุทธสกาเลในเมื่อครั้งศาสนาพระเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้าตวังอันว่าพระองค์ครั้งนั้นคานุทิชาได้เสวยพระชาติเป็นนกชื่อว่าคานุทิชา อาหังอันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ก็ได้เป็นนางนกชื่อว่าคนุทิชีได้ร่วม ได้ร่วมรักสมัครสังวาสเป็นสามีภรรยากันในการครั้งนั้นก็มีความปรารถนาจะกินน้ำในสระอโนดาต ให้บังเกิดอยากกินน้ำในสระอโนดาตนี่หนักหนา ก็อ้อนวอนนกผู้เป็นสามีนกผู้เป็นสามีนั้นก็บินไปสู่อโนดาต สระสีประสงค์ เพื่อว่าจะนำซึ่งน้ำในสระนั้นมาให้แก่นางนกผู้เป็นภรรยาของอาตมะ ขั้นถึงจึงลงสู่สระแล้วจึงเอาปากลงดูดอมเอาน้ำนั้นมา ขั้นได้กินน้ำแล้วก็บินกลับ ในเมื่อบินมาถึงกลางทาง น้ำในปากที่อมมานั้นก็แห้งหายไปในปากของอาตมะเพราะเหตุว่าหนทางนั้นไกล แล้วพญานกนั้นก็บินกลับไปสู่อโนดาตสะสีนั้นอีกเล่า จึงอมเอาน้ำได้แล้วก็บินกลับมามาถึงกลางทางน้ำในปากก็แห้งอีกเล่าก็กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้สองครั้ง จะได้น้ำนั่นมาถึงนางนกผู้เป็นภรรยาก็หาไม่ได้ จนอ่อนอกอ่อนใจก็กลับมาหาภรรยาของอาตมะส่วนนางนกผู้เป็นภรรยานั้นก็โกรธแก่สามีว่า สามีมิได้เอาน้ำมาให้ ก็ตีเอาด้วยเท้าของอาตมะบ้างตีเอาด้วยปีกของอาตมะบ้าง พญานกนั้นก็ประกอบไปด้วยความทุกข์มากมายยิ่งนักหนา แม้ว่าภรรยากระทำถึงเพียงนี้ พญานกจะได้มีความโกรธแก่ภรรยาของอาตมะ มาตรว่าสักน้อยหนึ่ง ก็หาไม่ได้ทั้งนี้ ก็อาศัยด้วยความสิเนหาอาลัยในนางนกผู้เป็นภรรยาของอาตมะ ก็มีในการครั้งนั้นข้าแต่พระองค์ผู้ทรงญาณสัพพัญญู ผู้ตรัสรู้ซึ่งไญยธรรมทั้งปวงพระพุทธเจ้าข้า โทษอันข้าพระพุทธเจ้าได้ตีพระองค์ด้วยเท้าและด้วยปีก ในครั้งเสวยพระชาติเป็นนกนั้น โทษอันนั้นก็พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้มากมายยิ่งนักหนา บัดนี้พิมพาจะกราบถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคนทั้งคู่ของสมเด็จพระบรมครูเข้าสู่พระนิพพานแล้ว โยโทโสโทษอันใดอันหนึ่งพึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ก็ดีขมทาพันเตขอพระองค์จงอดซึ่งโทษทั้งปวงนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด รับประทานวิสัชนามาในพระพิมพาขมานิพพานเทศนาการที่สิบ ก็ยุติลงแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้